เขาเปลี่ยนเขาหลายตัวอยู่5 6 7ตัวเลย
เอา
35 35 35
ครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับ ก็จะแข่งกัน2ครึ่งเวลานะครับ ครึ่งเวลาละ35นาทีนะครับ
ลองตัวใหม่ประมาณ 7-8 ตัวของโนน
40มาเยอะไหมครับ
4 5 ตัว
อันนี้อายุกี่ปีครับเนี่ย
40 ขึ้น
40 ขึ้นไป
40 ขึ้นไปครับ
40 ขึ้นนี่ลง3 40ถึง44นี่3 45ถึง49นี่4 50ขึ้นนี่3
โอ้โห เอา40ขึ้นไปนะ ตัดใจเย็น
ประตูอายุเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้อง40ขึ้น
ครับ
ประตูฝั่งนั้นน่าจะไม่ถึงโกงอายุอ่ะแซวหน่อย ไปหน้าโกงอายุ
ครับ
นายอำเภอติดงานไม่งั้นแกมาด้วย
เหมือนฟิวยังไม่มานี่
ขาดนี่ ทำไงเนาะ
เดี๋ยว
ยังไม่ลื่น
ไม่ลื่นไม่มีอะไรมาล้างหัว
ครับ เอายังไงเนาะ
ครูโอ
เอา
เปลี่ยนกันแล้วเนี่ย เมื่อคืนก็มาผมไปแรงแบบพี่เต๋ มันมีภารกิจ
อ๋อ
อยู่ตลอด
อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเริ่มครึ่งแรกนะครับ ในสีเสื้อสีชมพูนะครับ เป็นทีมนนทแดงมิตรภาพนะครับ
12 คน
ส่วนสีแสดหรือสีส้มนะครับ เป็นดงอีจาน FC นะครับ กรรมการวันนี้นะครับ ตัดสินกลางสนามนะครับ เป็น ทางด้านของ พงศกรกุยทวีจรนะครับ รับหน้าที่เป็นกรรมการตัดสิน นะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ ข้างสนามครับคณนาถพงศ์
สารลาด
สารราชนะครับ แล้วก็วิชยุทธรักอู่นะครับ ตัดสินมาเยอะนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งนะครับ ที่ จะ มาทำหน้าที่เป็นปาวุฒิยินนะครับ ส่วนนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับนี่ส่งรายชื่อกันมาเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับในการจะบรรยายนะครับ ครึ่งละ 35 นาทีนะครับ เล่น 2 ครึ่งเวลาตอนนี้ นะครับ เวลาตาม นาฬิกานะครับเนี่ย 16 นาฬิกากว่าๆนะครับ น่าจะไปจบที่ประมาณ 18 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ
ฝุ่นเนาะ สีเสื้อคล้ายกันก็ ใส่แว่นตา
พูดสิ
ฮะ
พูดสิ
โอ้เดี๋ยวพูด ใจเย็นๆ
ช่วงต้นเกมนะครับนี่ นะครับสังเกตการเล่นตอนนี้นะครับพยายามจะต่อบอลกัน ง่ายๆนะครับ บอลอยู่ที่บริเวณกลางสนามอยู่นะครับ
นายวัดไม่อยู่หรอกเฮ้ย
อืม อาจารย์เอกินต้มไก่ไหม มีต้มไก่ไหม เอ้ย ต้มไก่ใส่นั่น
นี่ครับโทรศัพท์เรา
เอา จะเก็บบอลคนเดียว
เล่นไปเล่นไป
โอ้โหนี่เรสซิ่งมากเลย เฮ้ย
เราไม่ต้องไปปรับอะไรเขาแล้วเขาปรับดีแล้วไม่ต้องแล้ว
เอาละ
ไหน
ผู้ช่วย
พ่อมาไหมลูกพ่อไม่ตั้งใจทำ
อืม
นะครับก็จากที่ทราบข้อมูลมานะครับ เป็นรุ่นอายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับผู้เล่นทั้งสองทีมในสนามในตอนนี้นะครับ อายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับ เล่น 2 ครึ่งเวลาครึ่งละ 35 นาทีครับ ถ้าจะพูดถึงความเป็นเจ้าบ้านนะครับนี่ดูจากผู้เล่นแล้วนะครับนี่ทางด้านของโนนดินแดงมิตรภาพนะครับ ก็มีผู้เล่นของ นะครับวิทยาลัยเทคนิคนางรองนะครับหลายๆท่านด้วยกันนะครับ ท่านรองกิตินัทนะครับท่านอาจารย์พลกฤษนะครับนี่ จะคุ้นกับสนามมากกว่านะครับส่วนทางด้านของดงอีจานนะครับ ก็ต้องดูเกมกันต่อไปก่อนนะครับ
นี่ครับ
อ้าวสวัสดีครับจานเต๋าลองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อตอนแรกเป็นนครนางรองไม่ใช่เหรอ
สีขาวกลัวว่าเตะเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่
ตามรายชื่อ
ตามรายชื่อ ดงอีจาน
ตรงอีจานอยู่ตรงไหนเนาะนี่ตรงอีจาน
แถวดอนนารามือนะทางนู้นหรือเปล่า
อู้ น้องกีเลยเหรอครับ
น้องกี่ครับน้องกี่
มาไกลนั่นนี่ นะครับ
มันจะมีตัวจวดอยู่อ่ะ จริงตัวจี๊ดมีไหม
จวด
อะไรนะครับจี๊ดมีไหม
จีนมี ญาติ
มันมีแต่ไอ้น่าจะเป็นตัว
ตรงหน้าเบอร์ 9
โอ้
เดินสาย
นะครับ เอาดูเกมนะครับ
สายไฟ
นู่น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 
วันนี้ก็
ไอ้สตาร์ทแดงนู่น
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
นี่
ก็ได้รับเกียรติจาก
ผมก็เดินสายเหมือนกันนะผมอะ
สายไฟใช่ไหมครับ
ทีมงานผู้จัดนะครับให้มาร่วมทำหน้าที่บรรยายระหว่างเกมการแข่งขันไปด้วยนะครับ งั้นก็ฟังเพลินๆนะครับเพิ่มอรรถรสของการชมฟุตบอลไปอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมันหมดแบตหมดแบต
มาเขาใช้ไม้เดียวเขาใช้ไม้เดียว
กัปตันไม่มีตังค์ซื้อนะนี่ ถ้าหมดแบตไม่มีก็มีไม่มีตังค์ซื้อนะนี่ หมดแบตมัน
โอ้เบอร์10โดนดินแดงนี่ตัวจี๊ดเลยเนี่ย
กูรู
โอ้แข็งแรงเลยเนี่ยแข็งเป๊กเลยเนี่ย
ดูวิจารณ์ยับ
นะครับรู้สึกว่าทางด้านของดงอีจานนี่ขนกองเชียร์มาเยอะมากนะครับ ทีมงานสีส้มนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับนักกีฬาจะได้มีกำลังใจนะครับ และในส่วนของเกมการแข่งขันนะครับก็จะมีโค้ชนะครับผู้จัดการทีมทั้งสองทีมนะครับ อย่างดงอีจานนะครับมีรายชื่อผู้จัดการทีมนะครับ ทัชชัยวณีราชกิจนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับไพวันโลมรัตน์นะครับผู้ควบคุมทีมนะครับนี่ ชาญศักดิ์ นะครับ
ไม่มากันหลายคน
จีจีจี
พิมายนะครับ
ติดหมด
ผู้ฝึกสอนนะครับก็เป็นบุญช่วยการเร็วนะครับ
12 คนเนี่ยมีผมนั่งอยู่ข้างนอกคนเดียวนี่
ณรงค์ตะกุดเพชรแล้วก็อดุลโพอุ
ให้ช่วยไหมครับ
ลองเลย
ทานะครับ
เอาชุดก่อน
เป็น
มีไหม
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับ
น่าจะมี
ไปเปลี่ยนชุดเลย
มาชมกันนะครับว่า
นี่จะมานะอยู่ข้างบนนี่มอง
เดี๋ยวลงข้างหลังด้วยกัน
จะเป็นยังไงนะครับผลการแข่งขันที่ออกมาในแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ
บอลลีกเลย เหมือนมาดูบอลลีกเลย
มาดูบอลลีกไง
นะครับอาจารย์